สวัสดีจ้า มาดามสุยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ เมื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า มากินข้าวอยู่ร้านลุงกบป้าแมวค่ะร้านลาบก้อยขมค่ะ ร้านดังในเมืองสกลนครเนาะจ้ะเนาะคุณนะคะพี่น้องคะ ให้พี่น้องเห็นนะคะ ก้อยขมค่ะ แซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็ส้มผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ส้มผักเสี้ยนจ้า อันนี้ก็ ผักกาดดอกลวกจ้ะพี่น้องจ้า มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ะ ไม่ยังก็ป้า อ๋อ มาจ้ะพี่น้องมา มาป้าลุงกินข้าวจ้ะ อืม จ้ะ อืมลวกผัก หลัง อืม ผักกาดดอก มาได้จ้ากินข้าวจ้า สมผักเสียมพี่น้อง เมื่อนี้วันศุกร์ที่สิบห้าค่ะพี่น้องค่ะ วันศุกร์ที่สิบห้าธันวาค่ะ มื้ออื่นก็สิบหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม มาป้ากินแล้วบ่ ผักก็ผักก็หวานหวานเลยป้า อืมผักสดๆค่ะพี่น้องหวานหวานจ้ะ มาลุงมา ไม่ไม่ไปโรงเรียนเลยใช่ไหมคะ เอาไปเริ่มเอาไปให้ลูกเอาไปให้หลานด้วยค่ะคุณลุงค่ะ อืมเอาไปหนัง อืม อืม มาพี่น้อง ก้อยแซ่บแซ่บ ซื้อแล้วนั่งกินอยู่ร้านเนี่ยได้ฟิลขนาดแต่พี่น้องจ้า ได้อรรถรสขนาดเลยค่ะ ก้อยเสร็จแล้วเทใส่จานแล้วกินนะแซ่บขนาดพี่น้อง มื้อนี้เย็นเนาะป้าเนาะ อากาศเย็นมื้อยามมื้อเช้า อืม ผักพี่น้อง ผักหวานหวานผักสดๆค่ะ เก็บมาใหม่ๆค่ะ ลวกใหม่ๆค่ะพี่น้อง อัน คนปลูก เพิ่นเอามาส่งป้า มาส่งคู่มือค่ะ เก็บสดๆมาส่งคู่มือยามมื้อเช้าค่ะ ผักค่ะ อืม มันก็เลยสด อืม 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 มีต้มบ่ค่ะคุณลุงมั้ยเนี่ย อืม เนี่ย อืม
ย่าปีหนาว
โอ้เป๋เพิ่นนะ
ปานนั้นเนาะ
อืม
ปานนั้น ปานอย่างเฮ็ดน้ำยาหนวดพระฤาษี หนวดพระฤาษี
พี่น้อง อืม เหี่ยปากเหี่ยค้าง <laughs> น้องปะ
กินเป็นกาแฟ
ปลามากินกัน
เอาไปเลย
อืม ข้าวไหม้นึ่งฮ้อนๆแซ่บพี่น้อง ผักกระลวกใหม่ๆอ่ะ ผักหวานๆเนี่ยปะ ผักสดเนาะ
จ้ะ เป็นหวาน
อืม กินข้าวแซ่บหลายพี่น้องจะเบิดติ๊บแล้วปะ
จ้ะ
อืม หนึ่งข้าวถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่งมันแบบฟูได้หลายๆล่ะข้าวไหม ส่วนมักเสียงเจ้านั่นแหละ เจ้าที่ซื่อนะ อืม ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อกินไปเผ็ดไป บ้านนาคำเราอยู่บ้านนาคำ มีก๋วยเตี๋ยวบ่มื้อนี้ป่ะ
นี่อยู่ค่ะ
อ๋อ